อันนี้ชื่อว่าร้าน อะไรเนี่ย King Gorilla นะคะ ราชาลิง byHo-Mu มีรูปหน้าลิงแบบนี้ด้วย นี่ นะคะ เราสั่งไปแล้วค่ะ เป็นชาผลไม้รวมนะคะ ไซส์ L เดี๋ยวเราไปกินกัน ใกล้จะได้แล้ว เราได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันดีกว่า
I believe I can fly.
ลองชิมกันเลยนะคะ หลอดใหญ่ ชิมกันมันหน้าร้านนี่แหละ มีแอปเปิ้ล มีสับปะรด มีแก้วมังกร แต่ว่าเราไม่ได้ เอาแตงโมนะ ที่มันมีแตงโมด้วย แต่เราไม่เอานะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ไปค่ะ รสชาติก็เหมือน น้ำผลไม้ปั่นนี่แหละ ให้ดูประมาณนี้ ก็ละมุนละมุนนะนะ โอเค บาย
I believe I can fly. I believe I can fly.